ซิกแซกซิกแซก หลอกหลอกแบบดิจิตอล หลอกแบบดิจิตอล หลอกแบบดิจิตอลครับผม พี่ดึงไปผม อ่ะพี่พี่พี่ไปวางกับดักตรงนู้นผมก็มาหมุนก้อนนี้ก็ได้ ใจเย็นๆครับผม ฉะนั้นเราไม่ควรที่จะ เอาวางกับดักไหมนาย อ่าวางกับดักแล้วก็มาหมุนอันนี้ต่อครับผม ใจเย็นๆ ไปแล้วครับ